มาถึงแล้วคุณผู้ชมครับแหมขับมาไม่ไกลเลยใกล้นิดเดียวแล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นเลยนะครับว่ามีรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ย ห่างจากตรงนี้ไม่ถึงร้อยเมตรครับโอ้โหใกล้มากและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Rich Park at เจ้าพระยาครับผมบอกได้เลยว่าถ้าที่นี่แห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่โดดเด่นมากๆในย่านของรัตนาธิเบศร์ครับและถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดที่ลึกไปกว่านี้แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับโอ้โหท่านสละเวลาให้กับพวกเราเลยนะครับท่านเป็นประธานกรรมการบริหารนั่งรอเราอยู่แล้วถ้าพร้อมแล้วไปพบกับท่านเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านดรนะครับโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากขอบคุณมากสำหรับการสละเวลามานะครับก่อนอื่นเลยอยากจะถามสักนิดหนึ่งครับว่าทำไมถึงเลือกทำเลในย่านย่านนี้
ค่ะ สิ่งสำคัญที่เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปก็คือจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ครับ
เป็นแหล่งที่พักอาศัยชั้นดีของคนกรุงเทพ
อืม
ฉะนั้นดั้งเดิมเนี่ยก็มีชุมชนมาพักอาศัยเป็นจำนวนมาก
ครับ
จนมีสถิติเป็นจังหวัดที่มีการจดทะเบียนที่อยู่อาศัยเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
อื
หลายปีติดต่อกัน
ม ครับ
แล้วพอมาเมื่อช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
อืม
ที่เริ่มจาก บางซื่อเตาปูนนะคะ
ครับ
มาสู่จังหวัดนนทบุรี ก็ยิ่งกลายเป็นว่าเป็นแรงส่ง ให้คนเนี่ย
อืม
ได้รับความสะดวกสบายในการที่จะมาพักอาศัย
ครับ
ในจังหวัดนนทบุรียิ่งขึ้น
และเมื่อกี้ผมก็ได้บอกกับเพื่อนๆทางบ้านไปเรียบร้อยแล้วว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่โดดเด่นมากเพราะว่าตึกของเราเนี่ยสูงถึงสามสิบสามชั้น
ใช่ค่ะ สามสิบสามชั้นค่ะ
โอ้
และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวห้องชุดในโครงการนี้เนี่ย
ครับ
ก็ได้สรรสร้างสิ่งที่แตกต่างกว่าทุกโครงการบนถนนรัตนาธิเบศร์ซึ่งทุกโครงการไม่มีแต่เรามี ก็คือห้องหน้ากว้าง เจ็ดเมตรหกสิบ หมายความว่า ทุกพื้นที่ที่ยืนอยู่ในห้องจะเห็นวิวแม่น้ำได้ตลอดตั้งแต่ชั้น สิบสอง ขึ้นไปถึง สามสิบสาม
ก็จากที่เห็นจากด้านหลังนี้นะครับนี่คือตัวตึกเลย
ค่ะ
โมเดล
เป็นตัวโครงการจริงเลยค่ะที่จะออกมาในสภาพรูปแบบนี้
มีทั้งหมดกี่ยูนิตฮะ
ทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้า ยูนิตค่ะค่ะ
มีทั้งหมดกี่แบบ
มี สาม แบบค่ะ
อืม
แบบที่หนึ่ง Type A นะคะเป็นแบบ
ครับ
หนึ่ง ห้องนอน สามสิบสอง ตารางเมตร แต่หน้ากว้างถึง เจ็ดเมตรหกสิบ แบบที่สอง คือแบบ Type B นะคะ
ครับ
กว้าง ห้าเมตรยี่สิบ ก็ซึ่งก็เป็น หนึ่ง ห้องนอนเช่นกัน
อืม
แล้วก็แบบที่สาม
ครับ
ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นหน้ากว้าง สามเมตรแปดสิบ หนึ่งห้องนอนเช่นกันค่ะ
ครับวันนี้เราพูดถึงส่วนกลาง Facility ดีกว่า ที่จอดรถนี่โอ้โหมีครบครันมาก ผมว่าเยอะมาก
มีที่จอดรถถึง เจ็ด ชั้นนะคะ
เจ็ดชั้นนะ
ขณะเดียวกันเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือเรื่องสระว่ายน้ำก็อยู่ในร่มนะคะ อยู่ที่ชั้น แปด ฟิตเนสสำหรับที่นี่เนี่ยคืออยู่ในสระน้ำค่ะวางอยู่บนสระน้ำ
ฮะ และส่วนด้านบนล่ะครับ เห็นมีต้นไม้อยู่ข้างบนนี่มี
ก็มีสวนค่ะ เรามีพื้นที่สีเขียวอยู่ด้วยกัน
ขึ้นไปได้
สาม แห่งนะคะ ก็คือที่ชั้นพื้นดิน
ครับ
แล้วก็ที่ชั้น แปด
ชั้นแปด
แล้วก็ที่ชั้น สามสิบสี่ มีพื้นที่สีเขียวให้เปิดเป็นพื้นที่ส่วนกลางทั้งสิ้นค่ะ
ว้าว ผมว่าเราเข้าไปดูห้องตัวอย่างกันเลยไหม
ด้วยความยินดีค่ะ
นะครับต้องขอฝากนิดนึงนะฮะ
เชิญได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับหน้ากว้างมากเลยครับ
ค่ะ นี่ก็คือ
อันนี้ใช่ไหมที่บอก
นี่ก็คือห้อง Type A นะคะ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นหน้ากว้างถึง เจ็ดเมตรหกสิบ
เจ็ดเมตรหกสิบ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่
นี่เป็น
แบบนี้เลย
นี่เป็นวิวจริงนะคะ ที่โครงการเนี่ยได้ใช้เครื่องบินเล็กขึ้นไปถ่ายเก็บภาพจริง
คราวนี้มาดูส่วนของห้องครัวบ้างดีกว่า ชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าดูสิเขาแบ่งส่วนนี่มีประตูให้ด้วยนะฮะขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
เออเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม